เวลาเราพูดถึงคนจนกับคนรวย ผมไม่ได้หมายถึงตัวเลขในบัญชี แต่หมายถึงพฤติกรรม ความคิด และระบบชีวิต ที่ทำให้บางคนอยู่ที่เดิมทั้งชีวิต ในขณะที่อีกกลุ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แบบเงียบๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสรุปให้แบบชัดๆ 15 สิ่งที่คนคิดจนทำแต่คนคิดรวยไม่ทำ ลองฟังให้จบแล้วเช็คตัวเองง่ายๆ เลยว่าเราติดข้อไหนอยู่บ้าง 1. ใช้เงินก่อน คิดทีหลัง คนจำนวนมากได้เงินมา ใช้ก่อนค่อยคิดทีหลังว่า เอ เดือนนี้ต้องจ่ายอะไรบ้างนะ ปัญหาคือมันไม่มีวันพอ เพราะการเงินที่ไม่มีระบบเท่ากับเงินหายเร็วกว่าเงินเข้าเสมอ คนคิดรวยทำต่างกัน พอเงินเข้าปุ๊บเขาแบ่งทันที เช่น 10%ออม 10%ลงทุน 70%ใช้จ่าย 10%สำรอง นี่ไม่ใช่วินัย แต่มันคือระบบที่ตั้งไว้ให้ชีวิตรอดแทนตัวเอง
ตัวอย่าง มนุษย์เงินเดือน18,000ที่วางระบบดี
ยังรวยกว่าเจ้าของกิจการที่ใช้เงินมั่วได้เลยนะครับ 2. กลัวโอกาสมากกว่ากลัวความล้มเหลว คนคิดจนส่วนใหญ่กลัวหมดทุกอย่าง กลัวเริ่ม กลัวผิด กลัวโดนด่า กลัวไม่พร้อม ตัวอย่างเช่น โอกาสสมัครงานใหม่เงินเดือนเพิ่ม 30%แต่ไม่สมัครเพราะไม่มั่นใจว่าผ่านไหม หุ้นตัวดีตกแรงไม่ซื้อเพราะว่ากลัวผิด อยากทำ YouTube ไม่เริ่มเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคนดู สุดท้ายเลยไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่าง คนคิดรวยเขากลัวอีกแบบ กลัวพลาดโอกาส กลัวไม่ทำ กลัวไม่ลอง ใครที่คิดแบบนี้ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
3. ใช้เวลาไถฟีดมากกว่าลงมือทำ คนคิดจนใช้โซเชียลเพื่อหนีความเครียด คนคิดรวยใช้โซเชียลเพื่อหาไอเดีย หาโอกาสหา connection ต่างกันแค่ใช้เวลาไปเพื่ออะไร ตัวอย่าง ถ่าย TikTok 3 ชั่วโมง ได้แค่ความบันเทิง ดูคลิปสอน 15 นาทีลองทำจริง ได้ skill ใหม่ทั้งชีวิต เวลาว่างเท่ากับสินทรัพย์ แต่คนส่วนใหญ่ใช้มันเหมือนเป็นของไร้ค่า 4. ซื้อของตามความรู้สึกไม่ใช่ความจำเป็น หลายคนซื้อเพื่อปลอบใจ ซื้อเพราะอยากเด่น ซื้อเพราะอยากรู้สึกมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่คิดถึงผลระยะยาวเลย คนคิดรวย ซื้อของที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต เช่น อุปกรณ์ทำงานดีๆ หนังสือ คอร์ส upskill หรือเวลา ตัวอย่าง มีคนจำนวนมากมี AirPods Pro แต่ไม่มีเงินเก็บ มีโทรศัพท์ 40,000 แต่บอกว่าไม่มีเงินเริ่มลงทุน <laughs> นั่นแหละคำตอบทั้งหมดอยู่ที่พฤติกรรมครับ 5. คุยเรื่องที่ไม่ทำให้โต โต๊ะข้างๆ คุยดราม่าดารา ข่าวลบเรื่องคนนั้นนู่นนี่ โต๊ะอีกฝั่ง คุยไอเดียทำโปรเจกต์ หาวิธีเพิ่มรายได้ ต่างแค่ type ของบทสนทนาชีวิตก็ไปคนละทางแล้ว ตัวอย่าง กลุ่มหนึ่งคุยแต่ทำยังไงให้รวยเร็วๆไม่ต้องเหนื่อย อีกกลุ่ม คุยถ้าลงทุนเดือนละ 3,000 อีก 10 ปีจะมีเท่าไหร่ อันไหนพาคุณไปข้างหน้าคุณรู้คำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ 6. ไม่วางแผนระยะยาวแบบจริงจัง คนส่วนใหญ่อยู่แบบวันต่อวัน พรุ่งนี้ค่อยคิด เดี๋ยวก็มีปัญหาใหม่เข้ามาให้แก้เรื่อยๆ แต่คนคิดรวยคิดเป็น plan 3 ปี 5 ปี 10 ปี มองภาพใหญ่ก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำงานย่อย ตัวอย่าง อยากมีเงินล้านใน 5 ปี ก็คิดว่าเดือนหนึ่งต้องเพิ่มรายได้เท่าไหร่ ต้องลงทุนแบบไหนต้องเพิ่ม skill อะไรบ้าง มันเป็นแผนไม่ใช่ความหวังครับ
7. คิดแบบแรงงานไม่ใช่เจ้าของระบบ คนคิดจนคือ ต้องทำงานถึงได้เงิน ส่วนคนคิดรวยคือ ต้องมีระบบที่ทำเงินแทนเรา ต่างกันแบบสั้นๆ คือคนหนึ่งขายเวลา อีกคนสร้างทรัพย์สิน ตัวอย่างเช่น แรงงาน เข้างาน9โมงเช้าเลิกงาน5โมงเย็นถึงได้เงิน เจ้าของระบบ ลงทุนในหุ้น กองทุน หรือทรัพย์สินดิจิทัลที่ทำเงินได้แม้กำลังนอน นี่ไม่ใช่ปรัชญา แต่มันคือเกมคนละเกม ข้อ 8 โฟกัสแต่ความเร็ว ไม่เคารพความสม่ำเสมอ คนคิดจนชอบ shortcut มีงานอะไรได้เงินเร็วไหม ลงทุนอะไรได้เงินไวที่สุด วิธีรวยเร็วแบบไม่ต้องเรียนรู้ แต่คนคิดรวยมองแบบนี้ครับ ว่าถ้ามันสำเร็จเร็ว มันก็พังเร็ว จังหวะยาวๆที่สม่ำเสมอคือมงกุฎของคนรวยทุกคน ตัวอย่างเช่น ออมเดือนละ 1,000 ช้าแต่ชัวร์ทำ1-2 คลิปลงทุกสัปดาห์ ช้าแต่โตจริง ฝึกภาษา 20 นาทีต่อวัน ช้าแต่ใช้ได้ตลอดชีวิต ความเร็วมันเท่ แต่ความสม่ำเสมอจะทำให้ชนะครับ 9. โทษสิ่งภายนอกมากเกินไป เศรษฐกิจไม่ดี รัฐบาลไม่ดี ดวงไม่ดี เพื่อนไม่ดี โอกาสไม่เข้ามาแล้วชีวิตก็ไม่ดี คนคิดรวยทำตรงข้าม เขาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้ คือ skill ความรู้ การลงมือทำ และวินัย ตัวอย่างชัดที่สุดคือ ถ้าคุณเพิ่ม skill หนึ่ง skill รายได้คุณเพิ่มแน่นอน แต่ถ้าคุณโทษสิ่งรอบตัว รายได้คุณเท่าเดิมเสมอครับ
ข้อ 10 ปล่อยให้อารมณ์บริหารชีวิตแทนระบบ หลายคนยอมให้อารมณ์ตอนนั้นๆ เป็นตัวกำหนดวันทั้งวัน เช่นง่วงก็ไม่เริ่มงาน เซ็งก็ไม่ทำงานบ้าน เครียดก็ซื้อของฟุ่มเฟือย อารมณ์ขึ้นลงเหมือนลม แต่คนคิดรวยไม่ใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำ พวกเขาใช้ระบบและตารางเป็นกรอบให้ตัวเอง ไม่ว่าจะดีใจหรือเครียด เขายังเดินตามระบบเดิม ตัวอย่างคนคิดจนคือ วันนี้เหนื่อย เอาไว้พรุ่งนี้ละกัน และพรุ่งนี้ก็ไม่ทำอีก อารมณ์ไม่ดีก็ไถมือถือดูอะไรเล่นๆปลอบใจ คนคิดรวยคือ เหนื่อยก็ทำเวอร์ชั่นที่เบาลง แต่ไม่หยุดนิ่ง อารมณ์ไม่ดีก็เดิน 10 นาทีทำให้สมองกลับมาโฟกัสใหม่
ข้อ 11 ทำงานหนักมาก แต่ไม่ทำงานที่สำคัญที่สุด อธิบาย คนคิดจนมักทำงานเยอะ ทำทั้งวัน แต่ดันทำงานที่ให้ผลลัพธ์น้อย เช่น งานจุกจิกเล็กๆ น้อยๆ ที่เติมไม่หมด มันทำให้รู้สึกว่าตัวเองยุ่งทั้งวัน คนคิดรวยมองหางานคูณ 10 เป็นงานที่ถ้าทำแล้วเปิดประตูใหญ่ให้กับคุณในระยะยาว เช่น upskill หนึ่งทักษะที่เพิ่มรายได้หลายปี สร้างโปรเจกต์ทำระบบใหม่ ตัวอย่างครับ คนคิดจน เคลียร์ inbox ทั้งวันแต่รายได้ไม่เปลี่ยน ทำงานบ้านหมกมุ่นทั้งวัน คนคิดรวย เขียน proposal หรือวางแผนโปรเจกต์ใหม่หนึ่งชิ้นที่เพิ่มรายได้หลายเท่า ทำงานที่มี leverage แล้วค่อยจ้างคนช่วยงานบ้านเมื่อทำได้ ข้อ 12 รอโชค รอปาฏิหาริย์มากกว่าการวางแผน คนกลุ่มหนึ่งจะมีทัศนคติแบบ ขอให้เจอนายดี หวังถูกลอตเตอรี่ หวังโอกาสทองลอยมาเอง ซึ่งเป็น mindset แบบ passive แต่คนคิดรวยคิดแบบ active สร้างโอกาสเอง วางเครือข่ายเอง เชื่อว่าความสำเร็จสร้างขึ้นไม่ได้ลอยมา ตัวอย่างครับ คนคิดจน แชร์โพสต์ขอให้รวยใน 7 วัน แชร์โพสต์นี้แล้วจะโชคดี รอโปรโมท คนคิดรวย แชร์คอร์สหรือบทความที่ตัวเองกำลังเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาผลงานจนเจ้านายปฏิเสธไม่ลง ข้อ 13 คิดสั้นเรื่องราคาไม่คิดยาวเรื่องมูลค่า เวลาซื้อของหรือเลือกทำอะไร คนคิดจนโฟกัสที่ถูกที่สุด โดยไม่สนคุณภาพ ผลลัพธ์ หรือความคุ้มค่าในระยะยาว คนคิดรวยดูความคุ้มค่าไม่ใช่แค่ราคา เช่น ซื้อคอร์สแพงกว่า แต่เปลี่ยนรายได้ทั้งชีวิตได้ ซื้ออุปกรณ์ดีๆ เพื่อทำงานให้มีประสิทธิภาพขึ้น เร็วขึ้น ตัวอย่างครับ คนคิดจนเลือกของราคาถูกแต่ต้องซื้อซ้ำ3-4 รอบ หรือไถแอปช้อปปิ้งเป็นชั่วโมงหาส่วนลด 10-15%บวกส่งฟรี เพราะคิดว่าของต้องถูกที่สุดเท่านั้นถึงจะคุ้ม สุดท้ายเสียเวลาไป 1-2 ชั่วโมง เพื่อประหยัดเงิน 50-100 บาท คนคิดรวย ซื้อชิ้นเดียวใช้ยาว 5-10 ปี หรือถ้าเวลาเขามีค่ามากกว่าเงินที่ประหยัดได้ เขาจะไม่เสียเวลาไปกับมัน คลิกซื้อภายใน 1 นาทีกับของมีคุณภาพ แล้วกลับไปทำงาน เท่ากับยอมเสียเงินเล็กๆ เพื่อเก็บเวลาไว้หาเงินก้อนใหญ่
ข้อ 14 ปล่อยเวลาเล็กๆ น้อยๆ ให้สูญเปล่าโดยไม่รู้ตัว เวลาว่าง 5 นาที 10 นาที 15 นาที ที่หายไปกับการนั่งเฉยๆ ไถฟีด หรือคิดลอยๆ คือต้นทุนที่คนคิดจนไม่เห็น คนคิดรวยใช้เวลาช่วงสั้นๆ เป็น leverage เช่น อ่านหนึ่งหน้า จดไอเดีย ส่งข้อความหาคนสำคัญ ลิสต์งานพรุ่งนี้ ข้อ 15 ไม่ยอมเป็นมือใหม่เพราะกลัวเสียฟอร์ม คนคิดจนกลัวดูโง่ กลัวถามคำถาม กลัวเริ่มจากศูนย์ กลัวโดนหัวเราะ ทำให้ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คนคิดรวยรู้ว่าทุกอย่างเริ่มจากเป็นมือใหม่ที่กล้าทำ ความกล้าในวันแรกนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ทุกเส้น ตัวอย่าง คนคิดจนอยากเริ่มทำ YouTube แต่กลัวเสียงตัวเองไม่เพราะ กลัวคนไม่ดู คนคิดรวยอัดคลิปแรกแม้จะพูดไม่เก่ง แล้วเรียนรู้ทีละรอบ โอเคครับ ทีนี้ลองเช็คดูว่าเราติดข้อไหนบ้าง เพราะพฤติกรรมแค่ 1-2 อย่างก็ทำให้ชีวิตค้างอยู่ที่เดิมได้เป็น 10 ปี ความคิดจนๆ มันไม่ใช่เวรกรรม มันคือระบบเดิมๆ ที่เราใช้โดยไม่เคยเปลี่ยน ถ้าคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้นจริง ๆ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าห้ามทำทั้งหมดเลยนะ แค่อย่าทำบ่อยๆ จนเป็นนิสัย พิจารณาแบบทางสายกลาง เริ่มจากตัดหนึ่งพฤติกรรมที่ฟังไปวันนี้ก็พอ ชีวิตที่คุณลิขิตเองจะเปลี่ยนเร็วกว่าที่คิด แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ข้อไหนตรงที่สุดกับคุณและอยากเปลี่ยนมันแล้วตอนนี้